สวัสดีครับ วันนี้ Tira Mobile ก็ช่วงนี้ครับจะเข้าเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสี่ มีมือถือจากค่ายเทคโนครับได้เปิดตัวอยู่ที่ต่างประเทศ ก็จะเป็นรุ่น Tecno Pova หก Pro ห้าG เป็นมือถือจากค่ายเทคโนครับที่เน้นสเปค ในการเล่นเกมเล่นโซเชียลทั่วๆไปครับ ถ่ายคลิปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ ก็ถือว่าให้มาครบเครื่องครับราคาประหยัดเมื่อเทียบกับยี่ห้อดังๆครับในท้องตลาดที่วางขายในราคาเดียวกัน วันนี้ครับเราจะมาบอกกล่าวเล่าสเปคกันเผื่อเพื่อนๆครับที่กำลังมองหามือถือสเปคดีราคาประหยัด หรือว่าเพื่อนๆบางคนครับที่กำลังใช้ Tecno Pova ห้า อยู่ อยากอัปเกรดอัพรุ่นเป็น Tecno Pova หก Pro ห้าG จะได้มีข้อมูลในการวางแผนเลือกซื้อ มาดูรูปร่างขนาดและก็น้ำหนัก สำหรับเจ้า Tecno Pova หก Pro ห้าG บางอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า มิลลิเมตร น้ำหนักตัวเครื่องครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจุดสาม กรัม สำหรับความสวยงามหรือว่าความเท่ของเจ้า Tecno Pova หก Pro ห้าG โดยฝาหลังครับได้มีการดีไซน์ใหม่อย่างสวยงาม มีแสงเงาประกายวิบวับ เป็นเครื่องจักรหุ่นยนต์ ผสมผสานกับไฟแฟลช แอล อี ดี ที่วางลวดลายไว้อยู่ที่ใต้ฝาหลัง จัดเรียงมาพร้อมกับพวก Dynamic Light Effect แล้วก็จะมีไฟรอบวงแหวนครับเป็นวงกลม ครอบทับวงทับกล้องตัวที่สาม ซึ่งผู้ใช้งานครับสามารถปรับตั้งค่าไฟพวกนี้ครับได้ภายในเครื่อง เลือกตั้งค่าได้ครับหลากหลายรูปแบบ แจ้งเตือนการฟังเพลงต่างๆ มาพร้อมกับจังหวะของเสียงเพลง ก็ถือว่าดีไซน์ได้อย่างสวยงาม เท่เก๋ทันสมัยครับสำหรับรุ่นนี้ ต่อมาครับมาดูสเปคกล้องถ่ายรูป สำหรับรุ่นนี้ครับกล้องหลังตัวหลักให้มามากถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล แล้วก็มีเลนส์ช่วยอีกตัวนึงครับเป็นเลนส์ depth อยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล เลนส์ที่สามครับก็จะเป็นเลนส์ เอ ไอ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด ล้านพิกเซล มาพร้อมกับแฟลช แอล อี ดี ส่วนกล้องหน้าครับให้ความละเอียดมาที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล ก็ถือว่าให้ความละเอียดกล้องหน้าและก็กล้องหลังมาค่อนข้างสูง สำหรับรุ่นนี้ครับไม่มีเลนส์ ultra wide ไว้ถ่ายมุมกว้าง ต่อมาครับมาดูทางด้านหน้าจอแสดงผลสำหรับเจ้า Tecno Pova หก Pro ห้าG จะได้เป็นจอ AMOLED ขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียดจอครับ Full เอช ดี Plus ส่วนทางด้าน Refresh Rate หน้าจอครับสูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เราสามารถเลือกปรับตั้งค่าได้เลยครับสำหรับรุ่นนี้ ต่อมาครับมาดูทางด้านความสว่างของหน้าจอ รุ่นนี้นะครับสามารถปรับได้สูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย นิต นิตก็คือค่าความสว่างของหน้าจอครับยิ่งสูงก็ยิ่งดีเมื่อเราเล่นกลางแจ้ง ก็สเปคหน้าจอโดยรวมครับถือว่าทำได้ค่อนข้างดี ได้หน้าจอ AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ มาดูทางด้านระบบปฏิบัติการของเจ้า Tecno Pova หก Pro ห้า จี รันมาพร้อมกับ Android สิบสี่ ตัวใหม่ล่าสุด ครอบทับด้วย iOS สิบสี่ มาดูทางด้าน ซี พี ยู ก็จะใช้เป็นตัวเดียวกันครับกับ Tecno Pova Pro ห้า จี ก็คือ MediaTek Dimensity หกศูนย์แปดศูนย์ รองรับ ห้า จี จี พี ยู ครับจะใช้เป็นตัว Mali จี ห้าเจ็ด เอ็ม ซี สอง ในด้านหน่วยความจำ แรมที่ให้มาครับอาจจะเริ่มจาก แปด กิกะไบต์ หรือว่า สิบสอง กิกะไบต์ หน่วยความจำครับ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ต่อมาครับเรามาดูผลทดสอบคะแนน AnTuTu คะแนนก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่แสนสามหมื่นสามพันสองร้อยหกสิบเอ็ด คะแนน ต่อมาครับมาดูทางด้านระบบชาร์จและก็แบตเตอรี่สำหรับเจ้า Tecno Pova หก Pro ห้า จี ให้แบตเตอรี่ก้อนใหญ่ครับมามากถึง หกพัน มิลลิแอมป์ รองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ เจ็ดสิบ วัตต์ ก็ถือว่าให้แบตเตอรี่มาค่อนข้างเยอะครับ โดยรวมทั่วๆไปครับ มือถือส่วนมากที่เราใช้งานกันอยู่ ส่วนมากครับจะอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ สำหรับรุ่นนี้ครับให้มามากถึง หกพัน มิลลิแอมป์ครับ ใช้งานอย่างจุใจแน่นอน ต่อมาครับมาดูทางด้านจุดเด่นทางด้านอื่นๆ สำหรับลำโพงของรุ่นนี้ครับได้เป็นลำโพงคู่สเตอริโอ รองรับ Dolby Atmos การเชื่อมต่อครับก็จะเป็น Wi-Fi ห้าจุดศูนย์ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสาม รองรับ เอ็น เอฟ ซี พอร์ตชาร์จครับก็จะเป็น ยู เอส บี แบบ Type C รองรับการสแกนลายนิ้วมือใต้จอ ในส่วนของมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นครับ ไอ พี ห้าสาม กันละอองน้ำละอองฝนละอองฝุ่นได้ชั่วคราวครับ ไม่สามารถถ่ายรูปใต้น้ำได้ ก็เป็นสเปคพื้นฐานครับที่รวบรวมมาจากต่างประเทศ ในส่วนเครื่องที่เข้ามาวางจำหน่ายในประเทศไทยครับ สเปคก็จะใกล้เคียงประมาณนี้ ในเรื่องของราคาที่วางจำหน่ายน่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน บวกลบอีกนิดหน่อย ก็จะยึดตาม Tecno Pova Pro ห้า จี รุ่นที่วางขายก่อนหน้านี้
ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง Tira Mobile หน่อยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ